ครับ ที่มานั่งอยู่ตรงนี้ กำลังมารอคอยชัยชนะที่กำลังจะเกิดขึ้นใช่ไหม ต้องอดทนหน่อยนะ ยังไงเราก็ชนะแน่แต่ที่มันยังไม่ไปสักทีเนี่ย เพราะมันเป็นคนหน้าด้านด้วยกันทั้งนั้น นางปู บอกว่าจะอยู่รักษากติกาประชาธิปไตยแล้วตั้งแต่มันอยู่มาสองปีเนี่ยมันเคยเป็นประชาธิปไตยตรงไหน มันเคยรักษากติกาอะไร ศาลตัดสินอะไรปปชตัดสินอะไร กูไม่ฟังทั้งนั้นกูจะอยู่ภายในอำนาจต่อไปเพราะกูทำชั่วไว้เยอะกูกลัวถูกเช็คบินกูไม่ไป เวลามีเรื่องอะไร ที่ตัวเองไม่อยากจะรับผิดชอบก็เล่นบทเดียวหนุ่มไม่รู้หนุ่มไม่รู้หนุ่มไม่รู้ เสื้อแดงคิดจะแยกประเทศ มีทั้งคำพูด มีทั้งป้าย มีทั้งการประชุมรวมตัวกันสารพัดอีนี่ก็ยังโง่อย่างเดียวหนุ่มไม่รู้หนุ่มไม่หนับหนุน พอทางกองทัพเขาบอกมีจริง ก็บอกว่า ก็ต้องตรวจสอบ แต่ก็ต้องตรวจสอบทั้งสองด้านนะอย่าเลือกปฏิบัติจะมาตรวจสอบอะไรตรงนี้ตรงนี้เขารักชาติเขาไม่เคยคิดจะแบ่งประเทศ คนอะไร ทหารเขาติดบังเกอร์ ดูแลป้องกันภัยพวกเราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดมันดันบอกว่า เห็นบังเกอร์แล้วทำลายภาพลักษณ์ประเทศขอให้เอาออกเถอะเอาอินนี่มึงอยากให้กูเป็นอันตรายเหรอ แหมทำเป็นมาพูดดี ห่วงใยภาพลักษณ์ของประเทศ แต่ไม่ห่วงชีวิตของพวกกูเลยใช่ไหมอีดอกไม้ พวกใครล่ะ เอาปืนมายิง เอาระเบิดมาถล่ม ถ้าไม่มีปืนไม่มีระเบิดก็ไม่จำเป็นต้องมีบังเกอร์ทหารเขาไม่ต้องเหนื่อยออกมาแต่จะบอกให้เลยว่าที่เขาออกมาก็ขี้ข้ามึงทั้งนั้นแหละเป็นต้นเหตุ นี่มันจะทำตัวเหมือนพญาจักรีในอดีต เราเคยแพ้พม่า พอพญาจักรีเปิดประตูเมืองให้พม่า นี่มันจะให้เราตาย ด้วยการใช้วาจาขอให้ทหารเปิดบังเกอร์จะได้มายิงเราง่ายๆใช่ไหมนางดอกไม้ นี่ก็อีกคนหนึ่ง ไอ้ไวรัส ขี้ข้าทักษิณอีกคนหนึ่ง หมดวาระการเป็นวุฒิสภาแล้ว ก็บอกว่ายังจะต้องรักษาการจะเป็นประธานวุฒิต่อไปจนกว่าจะมีคนใหม่เข้ามามันหน้าด้านเท่ากันจริงๆ เขาให้แค่รักษาการ จนกว่าจะมีสวใหม่เข้ามา ก็แปลว่าไม่มีสภาพเป็นสวแล้วเป็นแค่รักษาการ คนจะเป็นประธานวุฒิสภาได้ จะต้องมีสถานะ เป็นวุฒิสมาชิกแต่ตอนนี้มันเป็นแค่รักษาการวุฒิสมาชิกแล้วมันเป็นประธานสภาได้ยังไงไอ้หน้าด้านขี้ข้าเจ้านายนิสัยเดียวกัน ในขณะเดียวกัน พ่อค้าวานิช ธุรกิจท่องเที่ยว ขอร้อง เลิกเถอะพรกฉุกเฉิน มันไม่มีอะไรฉุกเฉินเลย ถ้าเกิดว่านางบอกไม้ไม่ให้ลูกน้องมันเนี่ยเอาปืนมายิงเอาระเบิดมาถล่มเดี๋ยวก็ที่ศาลเดี๋ยวก็ที่บ้านคนนั้นคนนี้เดี๋ยวก็ที่ชุมนุมถ้ามันไม่มีสิ่งเหล่านี้มันไม่มีอะไรฉุกเฉินเลิกเถอะอินนางดอกไม้เอ้ย บอกให้เลิกไม่ยอมเลิก ไม่รู้ว่าคิดจะแกล้งพวกเรา หรือว่าโง่ก็ไม่รู้ ฝรั่งเนี่ย ถ้ามีพรกฉุกเฉิน เขาจะไม่กล้ามาเที่ยวเพราะบริษัทประกันชีวิตบริษัทประกันภัยจะไม่ขายประกันให้นักท่องเที่ยวที่ไปในประเทศที่มีพรกฉุกเฉินรู้บ้างไหมนางดอกไม้นางงอก หรือที่มีไว้เนี่ย เพื่อให้ไอ้เป็ดง่อย ไอ้ปึ้งหัวล้าน และไอ้ฤทธิ์สีดวง คอยรังแกกันแกล้งพวกเราเดี๋ยวหมายเรียกเดี๋ยวหมายจับเดี๋ยวหมายเรียกหมายจับไม่เหนื่อยบ้างไงวะ กลัวพวกเราจะทำงานกู้ชาติ อย่างสะดวก กลัวพวกเราจะไปไหนมาไหน อย่างสบาย ก็คาพรกฉุกเฉินไว้อย่างนั้นแหละ เวลาที่ออกหมายเรียกหมายจับจะได้บอกว่าเป็นหมายฉอ เพราะหมายฉอเนี่ย อำนาจมันล้นฟ้า อำนาจอยู่ในมือคนดี ไม่น่ากลัว เพราะจะสามารถใช้อำนาจนั้น จัดระเบียบสังคม แต่ถ้าเมื่อไหร่ อำนาจอยู่ในมือคนชั่ว เมื่อนั้นประชาชนจะเดือดร้อนเพราะมันจะใช้อำนาจกลั่นแกล้งรังแกและจองเวร แต่พี่น้องไม่ต้องกลัว มันอยากทำอะไรทำไป ในที่สุด เราก็ยังได้รับความคุ้มครอง จากกระบวนการยุติธรรม ทั้งศาลแพ่ง ศาลรัฐธรรมนูญศาลอาญาศาลปกครองยังเป็นที่พึ่งของเราได้เพราะฉะนั้นพวกมันก็เงิบไปหลายหน ในเวลานี้ เราจะเห็นได้ว่า กฎหมาย กำลังไล่ล่า ทรชนคนชั่วทั้งหลาย แต่มันก็ดิ้น ดิ้นขนาดหนัก เลือกตั้งวันที่สองกุมภา บัดนี้เลยเวลาสามสิบวัน ที่จะต้องมีการเปิดประชุมสภา โดยจะต้องมีสมาชิก ไม่ต่ำกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บัดนี้ไม่มีสมาชิกจำนวนดังกล่าว ก็น่าจะพ้นจากการรักษาการ แต่นางหน้าด้านและขี้ข้าไม่ยอมไป แต่เชื่อเถอะ เรื่องอย่างนี้ ไม่มีใครยอมเฉย จะต้องมีคนยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ และถ้ายื่นตีความ หากศาลเห็นว่า ตามเนื้อหารัฐธรรมนูญแล้ว ก็ไม่น่าจะอยู่ต่อไปได้ นางดอกไม้และขี้ข้าก็หมดการเป็นรักษาการทันที ถ้าคราวนี้ยังไม่ได้ มันก็มีอีกมาตราหนึ่งเมื่อกี้มาตราหนึ่งสองเจ็ด ถ้าคราวนี้ยังไม่ได้ มีมาตราหนึ่งเจ็ดสอง หลังจากเปิดสภา สามสิบวัน จะต้องมีนายกรัฐมนตรี ก็ในเมื่อเปิดสภาไม่ได้มันจะมีนายกได้ยังไงไม่พ้นสี่มีนานี้ก็ต้องไปพ้นสองเมษาอย่างแน่นอน ก็รู้กันอยู่ ว่ายังไงก็อยู่ไม่ได้ จะยื้อทำลายโอกาสประเทศไทยไปทำไม นี่ละมั้ง คงจะเป็นวิญญาณของคนที่ไม่ใช่คนไทยแต่มันเป็นหัวใจสปป.ล้านนา จึงไม่เคยคิดเป็นห่วงเป็นใย ว่าอะไรจะเกิดจากประเทศไทย กูก็จะอยู่ทวงมันอย่างนี้แหละ หน้าด้านเรื่อยๆไปอย่างนี้แหละ ศาลตัดสินไม่ฟังปปช.ตัดสินไม่ฟัง ตัดสินไม่ดี เอาอันธพาลเสื้อแดง มาจัดการข่มขู่ปปช.ข่มขู่ศาล ปืนบ้าง ระเบิดบ้าง ใช้มันไป ตามนิสัยของคนชั่วช้าสารเลวไร้คุณธรรม เพราะฉะนั้น พวกเราจึงต้องอดทนกับคนหน้าด้านเหล่านี้ ด้วยความเชื่อมั่นว่า ประเทศไทย ยังมีกระบวนการยุติธรรม ที่พวกเราสามารถจะพึ่งพาได้ เราเขย่าต้นมะม่วงมานานแล้ว เราได้เห็นอาการจะหลุดขั้วของมะม่วง ไม่ว่าจะเป็นการต้องลาออกต้องไอ้ต้องยุบสภาแต่ไม่ยอมลาออกจากการเป็นสัมภเวสี จากการที่ไม่มีอำนาจสั่งการใดๆจากการที่ไม่สามารถทำอะไรได้เต็มที่เพราะเป็นเพียงแค่รักษาการ ทั้งหมดเหล่านี้ คืออาการสั่นคลอนใกล้หลุดขั้วของระบอบทรราชทักษิณที่มีนางยิ่งลักษณ์เป็นหัวหน้าอยู่เวลานี้ ทศกัณฐ์ ตายด้วยศรพระรามฉันใด ระบอบทักษิณ ก็จะหมดสิ้น ด้วยศรแห่งกระบวนการยุติธรรมฉันนั้นยิงออกมาวันใดหลุดขั้ววันนั้นทันที จริงๆแล้ว รัฐบาลนี้ เป็นรัฐบาลแห่งการทำลายอย่างแท้จริง ทำลายประชาธิปไตย ทำลายระบบตรวจสอบ ทำลายคุณธรรม ทำลายคนดีๆด้วยการเอาเงินล่อ ให้กลายเป็นคนเลวเป็นคนชั่ว ทำลายความรักความสามัคคี ที่มีอยู่ในคนไทย ทำลายจนถึงระดับที่ คิดจะแยกประเทศนี่คือความชั่วร้ายของรัฐบาลนี้อยู่ต่อไปไม่ได้ต้องกำจัดให้สิ้นซาก สามอย่าง ที่เราเห็นอย่างชัดเจน ว่ารัฐบาลนี้ ไม่สามารถจะอยู่ต่อไปได้ ประการที่หนึ่ง เขาตั้งใจที่จะเอาการเลือกตั้ง ฟอกความผิด ยืนยันความเป็นรัฐบาล ที่ประชาชนให้การยอมรับ เพื่อจะอ้างว่า เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง โดยอ้างว่าการเลือกตั้ง เท่ากับประชาธิปไตย ทั้งทั้งที่การเลือกตั้ง เป็นเพียงเส้นทางสู่ประชาธิปไตยแต่ไม่ใช่ประชาธิปไตย แต่ความตั้งใจดังกล่าวนั้นล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงเพราะไม่สามารถเลือกตั้งได้สำเร็จ มีหลายเขต ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้ คนไปเลือกตั้ง ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไปเลือกตั้ง ก็ปรากฏว่าโหวตโนหรือไม่ต้องการเลือกใครเป็นจำนวนมากถึงห้าล้านกว่าเสียง และยังมีบัตรเสีย ที่เขียนด่าอีโง่อีตอแหลสารพัด มีบัตรดี เพียงแค่สิบสี่ล้านเสียงเท่านั้น จากคนมีสิทธิ์เลือกตั้งถึงสี่สิบแปดล้านคนนี่คือความล้มเหลวที่ชัดเจนมากๆ วันอาทิตย์ที่ผ่านมา มีการเลือกตั้งซ่อมในบางพื้นที่ เชื่อว่าพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องบางคนยังไม่รู้ได้ซ้ำไปว่ามีใช่ไหมคะ มีไปแล้ว มีคนมาลงคะแนนเสียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แสดงว่า ไม่มีใครเห็นด้วย กับการเลือกตั้งในครั้งนี้ เพราะรู้ว่าบริบท มันเอื้อ ให้ระบอบทักษิณ สามารถโกงแล้วเข้ามาอยู่ในอำนาจ ซึ่งเราไม่ต้องการเช่นนั้นเราต้องการกำจัดอำนาจของระบอบทักษิณและเรากำจัดสำเร็จ เราจึงได้หยุดชัตดาวน์แบงคอกมาอยู่กันที่นี่ เราสำเร็จขนาดนี้แต่นางโง่ก็ทำเป็นไม่รู้สึกและยังหน้าด้านอยู่ต่อไป ประการที่สอง รัฐบาลนี้ เป็น failed government เป็นรัฐบาลที่ล้มเหลว นโยบายต่างๆที่ใช้นั้น ส่งผลลบมากมาย ค่าแรงสามร้อยบาท เป็นเหตุทำให้ โรงงานหลายโรงงานอยู่ไม่ได้ แล้วก็ปิดไป ธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมที่เรียกว่า เอส เอ็ม อี เจ๊งกันเป็นแถวนี่คือความล้มเหลวประการที่หนึ่งจากการขึ้นมาสามร้อยบาท ประการที่สอง ขึ้นเงินเดือนปริญญาตรีเป็น หมื่นห้าพัน ผลปรากฏว่า หลายบริษัทไม่รับพนักงานใหม่เลยจึงทำให้เด็กที่จบใหม่ตกงานเป็นจำนวนมากมาย ประการที่สาม รถคันแรก ทิ้งใบจองกันเป็นเถือกเป็นแถวที่ซื้อมาแล้วผ่อนต่อไม่ไหวต้องเอาไปคืนแล้วถูกปรับนี่เป็นสิ่งที่ทำลายความมั่นคงของประชาชนอย่างแท้จริง ส่วนเรื่องจำนำข้าว คุณหมอวรงค์พูดไปเยอะแล้ว ถ้าจะย้ำก็ย้ำว่า เสียเงินไปมาก ขาดทุนเยอะ โกงทุกขั้นตอน พันธุ์ข้าวเสียหาย ชาวนาอ่อนแอ ส่งออกข้าวไทยเสียแชมป์ ซึ่งทั้งหมดเหล่านี้ เป็นความเสียหายที่รุนแรงที่สุดตั้งแต่เรามีประเทศไทยมา นอกจากความล้มเหลวทางด้านนโยบายแล้ว ความล้มเหลวทางด้านบริหารก็ชัดเจน หนึ่งมีนายกโง่ มีนายกไม่เป็นประชาธิปไตย มีนายกตอแหล มีนายกหน้าด้าน มีรัฐมนตรีโง่ มีสมุนของรัฐบาลที่ชั่วร้าย เป็นอันธพาล เป็นกบฏแผ่นดิน คิดจะแบ่งแยกประเทศ แกนนำเสื้อแดง ตอแหลทั้งนั้น ประการที่สามณเวลานี้ ความเป็นหมาจนตรอกของรัฐบาลนี้ เมาหมัดขนาดหนัก จึงได้กระทำการชั่วร้าย กับประชาชน ไม่ใช่เพียงกับประชาชนเท่านั้น กับศาล กับองค์กรอิสระ เกิดเหตุแต่ไม่เว้นแต่ละวัน เดี๋ยวระเบิด เดี๋ยวปืน ตายกันไป ยี่สิบกว่าชีวิต บาดเจ็บกันเป็นตั้งหกเจ็ดร้อย ทั้งหมดนี้ ถึงแม้ว่าจะพิสูจน์ไม่ได้ชัดเจน แต่เราก็เห็นว่าการกระทำดังกล่าวนั้นใครเป็นผู้ได้ประโยชน์ ศาลจะตัดสิน ก็ไป ทำร้ายศาล ยิงศาลปปชจะตัดสิน ก็ไปทำร้ายปปช พวกเราชุมนุม ก็มาทำร้ายพวกเรา มันไม่จำเป็นต้องใช้ตรรกะวุ่นวายยุ่งยากอะไร ในการจะสรุปได้ว่าเป็นขี้ข้านางดอกไม้นั่นแหละออกมาทำการชั่วร้าย เป็นคนไม่เคารพกฎหมาย แต่ใช้กฎหมายเล่นงานพวกเรา เป็นคนไม่เคารพศาล แต่จัดการพวกเราด้วยการฟ้องศาล เมื่อวานนี้ ถ้าใครดูข่าวก็จะเห็น ฤทธิ์สีดวง โดนหมายจับ จะต้องหนีหัวซุกหัวซุนกลัวว่าสื่อมวลชนจะถ่ายรูปนี่แหละให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว พวกเราแต่ละคน โดนหมายเรียกหมายจับ ก็คนละหมายสองหมาย แต่ฤทธิ์สีดวง โดนฟ้องกลับเป็นร้อยร้อยคดีติดคุกหัวโต ใช้อำนาจฟุ่มเฟือย เกินขอบเขตของอำนาจที่มี ยินดีเป็นขี้ข้า จนเราต้องสันนิษฐานว่า เป็นคนมีชนักปักหลัง เป็นสิ่งที่อาจจะโดนจัดการได้ ถ้าไม่เป็นเป็นพวกของเขาจึงยินดีเป็นขี้ข้ารับใช้ให้ตัวเองและคนในครอบครัวพ้นจากความผิดที่ได้ก่อเอาไว้นี่คือสันดานขี้ข้าชั่วร้าย บัดนี้ ศรพระราม ซึ่งหมายถึงกระบวนการยุติธรรมของเรานั้น ได้ขึ้นอยู่กับคันธนูแล้ว กำลังรอที่จะโกงศร ปล่อยลูกศรออกไปวันใด ตัดขั้วมะม่วงหล่นมาให้เราได้เชยชมความสำเร็จและชัยชนะอย่างแน่นอน มีคนถามว่า เราเหนื่อยไหม ทำกันขนาดนี้ถ้าบอกว่าไม่เหนื่อยจะหาว่าโกหก เราก็บอก เหนื่อยแต่ไม่เคยท้อและไม่เคยคิดจะยอมแพ้ ไม่ว่าเหนื่อยแค่ไหน ใจเราสู้ เพราะฉะนั้น เป็ดง่อย ปึ้งหัวล้าน ฤทธิ์สีดวง ไม่ต้องสะเอะหน้ามานับจำนวนว่าแต่ละช่วงวันเวลาเรามีคนเท่าไหร่ เพราะเราเข้าเข้าออกออกไปไปมามานั่นเป็นสิ่งที่สลับกันได้แต่หัวใจไม่เคยเปลี่ยนแปลง เราอาจจะมานั่งฟังวิทยากร และแกนนำ สลับกันไป กับการพักผ่อน การทำธุระปะปัง แต่เราก็มากันเป็นจำนวนไม่น้อย อย่างน้อย ก็ไม่ใช่เยี่ยวแมวเหมือนไอ้พวกสีแดงก็แล้วกันเรามากกว่านั้น แต่วันใด ถ้าลุงกำนันประกาศว่า เราจะต้องยกระดับ ในการต่อสู้กับนางดอกไม้และขี้ข้า เรามั่นใจว่า มืดฟ้ามัวดินเป็นสิบล้านอย่างเช่นเคยแน่นอน อย่าได้หมิ่นน้ำใจ ของมวลมหาประชาชน คนดีที่มีหัวใจรักชาติและต้องการหลุดพ้นจากทรราชชั่วร้ายไม่ยอมให้ครองแผ่นดิน หัวใจรักชาติของเรา ยังคงมั่นคง เข้มแข็ง และไม่หวาดกลัวสิ่งใดๆทั้งสิ้น เรามีความตั้งใจที่มุ่งมั่น ว่าอย่างไรเสีย ตั้งแต่สี่เดือนที่ผ่านมา เราจะไม่ยอมให้เสียของ ออกมาแล้วต้องสามารถกำจัดระบอบทักษิณให้หมดสิ้นจากแผ่นดินไทย ขอบคุณครับ ยิ่งลักษณ์ อย่าไปหน้าด้าน ไปได้ละ อย่าไปแง่วสักตะใดนะ สมองมีน้อยกับกึดพอพ่อง เป็นคนไทย ต้องให้โอกาสประเทศไทย สู่ไปวันใด ประเทศไทยเจริญก้าวหน้าพัฒนาได้ต่อไป ประเดี๋ยวนี้เป็นคนเมือง แต่ก็เป็นคนเมืองที่อยากจะอยู่ประเทศไทยปัจจัยคนเมืองในสปป.ล้านนาเนออีจาดแง้ว
ขอบคุณมากค่ะดรเสรีวงษ์มณฑาค่ะ